ขณะนี้ฝนก็ตกนะทุกคน นี่ อากาศก็จะเย็นๆ ตกประมาณครึ่งชั่วโมง เอ้ย 1 ชั่วโมง พัดลมก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เพราะอากาศก็เย็นเนาะ ก็ยังดีที่กว่าร้อนเนาะ นี่ก็นั่งฟังเสียงฝนไปเรื่อยๆ เนาะ โอเคอยู่ เย็นนิดนึง
คันว่าแม่บ่ฮัก แม่บ่ฮักก็บ่ได้ เอานอนก็เอามือมาเกามาหยังเฮา แม่บ่ฮักดอก แม่บ่ฮัก มันขาเพิ่นพุ้น แม่บ่ฮักเด้ มันมืด เดี๋ยวถ้าพ่อใหญ่ไพมาเอาหลอดแปะให้กัน เฮ็ดบ่เป็น <coughs> เบิ่งหากันว่า มันใส่ได้บ่ ซื้อมา เฮ้ย แม่บ่ฮักดอก แม่บ่ฮัก ผู้ใดสิไปฮัก เบิ่งหน้าก็ดำๆ เอ้า แม่บ่ฮัก เอ้ย แม่บ่ฮัก แม่บ่ฮัก อีอ้วน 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 โอ้ แม่ฮัก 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 แม่เว้าเล่น ขาเพิ่น เออ แม่ฮัก แม่เว้าเล่น ผู้ใดสิบ่ฮักเนาะ เลี้ยงมา ใครไม่รักล่ะ อ้วน ไปแล้วไม่รัก เอ้ย ไปแล้ว เอ้ย ไม่รัก ไม่รัก เอ้ย ไม่รัก โอ้ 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 ต้องฮัก คันว่าบ่ฮักมัน มันก็สิเอามือมา นี่เฮา หน้าดำๆ ก็สิให้เขาฮักเนาะ เพิ่นน่ะ ขาเพิ่น อ้วนตึง ขาเพิ่น มืด ไฟก็มีนิดนึง พอแล้วเนาะลูก พอละ พอละ ดูนอนก็เอามือมาจับขา นอนก็ต้องจับขาแม่ล่ะลูก โอ้โห มันไม่น่ารักเท่าไหร่ยา อือหือ รู้เรื่องทุกอย่างเลย หนูจะพูดอะไรลูก หึ พูดอะไรวะ เออ เออ นั่ง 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 โอ้ แม่รักก็แม่รัก แม่รัก แม่พูดเล่นว่าแม่ไม่รัก แม่รักอ้วนไง เออ แม่พูดเล่น ไม่รักอีตี้หรอกเนาะ ตี้ไม่อ้วนอะ ต้องรักมันนะ ถ้าไม่รักมันไม่ยอม รักอ้วนอีจุดอะ เอ้ย รักอีจุดเลย รักอ้วนแล้วหัวใจ
อีหยังว่า ขณะนี้ฝนก็ตกอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมง ก็แรงนิดหน่อย คือเปิดพัดลมไม่ค่อยได้ หมาหนาว เออ หมาอ้วนก็จะนอน นอนละ แคะ